เอาหัวหน้าบอกลูก สวัสดีค่ะนักเรียนนักเรียนนั่งลง นักเรียนน่ารักมาก เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาเรียนเกม coding กัน รู้จักเกม coding ไหมลูก อ๋อรู้จักแล้วเหรอคะ ก็คือเกม coding เนี่ย มันก็คือเหมือนเกมทั่วไปนั่นแหละ แต่มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า มันจะเป็นเกมที่ ฝึกให้เรารู้จักคิดแก้ปัญหา เกม coding มีหลายอย่างมากมาย แต่วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะลองให้เล่นเกมเขาวงกตให้นักเรียนทุกคนลองเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าเกม coding ออนไลน์ เจอไหมเกม coding ออนไลน์พอเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นอะไร อันแรกเลยลูก เข้าไปอันแรก โอเค เกมสนุกแล้วหนูเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปปุ๊บ เห็นไหมอันแรกเลย อันแรกเขาจะเขียนว่าอะไร น้องอย่าเพิ่งไปเกม coding ออนไลน์เห็นไหมคะ มันจะมีทั้ง3อย่าง มีเกม coding ออนไลน์ ออฟไลน์ แล้วก็หลักสูตรการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้น แต่ว่าอย่างเกม coding ออนไลน์เนี่ย มันเป็นการฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เหมือนพี่ๆที่เขาเป็นโปรแกรมเมอร์เขียนพวกอะไรนะ แอปพลิเคชันต่างๆที่เราเล่นในโทรศัพท์อ่ะ คือเขาก็เริ่ม จากเบื้องต้นแบบนี้แหละ ตอนนี้เราต้องฝึกคิดให้เป็นก่อน เข้าใจไหมคะ เอาง่ายๆก่อนเราเป็นเด็ก พอเข้าไปปุ๊บ เข้าเกม coding ออนไลน์เลย เข้าไปปุ๊บ เอาไหน เอาอันแรก เอาอันที่เป็นเขาวงกต อันนี้เครื่องนี้ทำไว้แล้วเห็นไหม ก็คือ คำสั่งที่เราจะเรียนในวันนี้ จะเรียนแค่3คำสั่ง จะเรียนแค่3คำสั่ง เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ลองฝึกเล่นไปพร้อมกัน คำสั่งแรกคือคำสั่ง move forward move forward ก็คือ move ก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ก็คือให้ตัวละครเดินทางเดินไปข้างหน้าใช่ไหมคะ ต่อไป turn left turn left คือเลี้ยวอะไร turn left turn left เลี้ยวซ้าย turn left เลี้ยวซ้าย แล้วก็ turn right เลี้ยวขวา เลี้ยวอะไร เลี้ยวขวา วันนี้จะมีแค่3คำสั่ง พอเสร็จตรงนี้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกให้ทำ แต่ให้น้องน้องลองทำในนี้ก่อน เพราะว่าอันเนี้ยเราจะเห็นภาพว่าเราทำผิด ถ้าเราทำผิดปุ๊บ อ้าว จอดับ อ่ะถ้าเราทำผิดเห็นไหมตัวละครมันจะไม่ไปถึงจุดหมายเข้าใจไหมคะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามใจเราเลย แต่ว่ามันทำไม มันต้องเป็นไปตามกฎของมันใช่ไหม ก็คือถ้าเราใช้คำสั่ง move forward ก็คือมันก็จะแค่เดินตรงไปข้างหน้า มันไม่รู้เรื่องกับเราหรอก นั่นแหละ ถ้าเรา turn left เราสั่งให้มันเลี้ยวซ้าย มันก็จะเลี้ยวซ้าย อันเนี้ยมันเป็นด่านแรก มันจะแค่ move forward อย่างเดียว ก็คือจะแค่เดินตรงแล้วก็จะถึงจุดหมายเลย อ่ะ ลองเริ่มทำได้เลยลูก อ่ะโอเค พอได้แล้ว เดี๋ยวหยุดก่อน พอได้ปุ๊บ น้องเข้าไปปุ๊บใช่ไหม แล้วก็จะกดอะไร กด play ใช่ไหม กด play ถ้าของใครที่ถูก ถ้าของใครที่ถูกต้องแล้ว มันก็จะมาถึงตรงจุดหมายตรงนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเราใช้คำสั่งอะไรไปบ้าง สำหรับด่านที่ 1 ก็คือใช้คำสั่ง move forward อย่างเดียวเลย ก็คือ move forward move forward ไปถึงจุดหมายเลย อ่ะ ให้น้องลองทำต่อสิว่าไปด่านที่ 2 ถ้าสมมุติว่าเราไปด่านที่ 2 แล้วมันจะมีคำสั่งอะไรที่เราจะต้องใช้อีก อ่ะได้ไหมลูกได้ไหม พอไปด่านที่ 2 ด่านที่ 2มันจะเป็นอะไร พอด่านที่ 2ก็จะมีอะไรลูก เป็น turn left turn left turn right แล้วก็เป็นอะไร move forward เก่งมากค่ะ สนุกไหมลูกอันนี้สนุกไหม อันนี้มันอาจจะเป็นการเรียนแบบแปลกใหม่ ที่พวกเรายังไม่เคยเรียน จริงๆแล้วมีเกมอีกหลายเกมเลย อ่ะลองดูค่อยๆทำลูก ค่อยๆฝึกทำ อ่ะน้องลองกด play ถ้าของใครที่มันไม่ถูกอ่ะ มันก็จะไปหมุนตึ้ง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 มันก็จะไม่ขึ้นว่าเราใช้อะไรไปบ้าง ได้ไหมคะ มีใครติดตรงไหนไหม เดี๋ยวเราทบทวนคำสั่งก่อนนะ move forward คือเดินไปทาง ไปข้างหน้า อ่ะ turn left คือเลี้ยว turn right คือ เลี้ยวขวา เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน ใครที่เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ นี่ด่านอะไรเออนี่ด่านสี่แล้ว อย่างด่านสี่เห็นไหมอ้าวหายไปแล้ว ด่านสี่เขาก็จะบอกว่าเราใช้คำสั่งอะไรบ้าง มี move forward เนี่ยเราเดินไปกี่ครั้งถึงจะไปถึงใช่ไหมลูก แล้วก็เราต้องเลี้ยวกี่ครั้งถึงจะถึงจุดหมาย
จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ กูอยากเล่นแบบที่มันเป็นไม้เท้าอะ
นักเรียนเสร็จยังลูก เสร็จยังคะ เสร็จยังใครเสร็จแล้วยกมือ เก่งมากเดี๋ยวรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่ง วันนี้เราเรียนแค่3คำสั่งก่อนเข้าใจไหมคะ แต่ว่ามันจะมีด่านแล้ว คือเกมของเขาวงกตจะมีทั้งหมด10ด่าน ก็คือพอด่านหลังๆปุ๊บ มันก็จะเป็นคำสั่งยากๆ เป็นคำสั่งวนลูปทำซ้ำ ให้ทำซ้ำก็คือทำวนซ้ำหลายๆครั้งอย่างเงี้ย แต่อย่างเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้าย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 หลายๆรอบ แต่ว่ามันจะไปอยู่ในด่านหลังๆ สำหรับวันนี้ใครที่เสร็จแล้ว มีใครไม่เสร็จไหมยกมือ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังไป พลางๆก่อน ส่วนใบกิจกรรม ใบกิจกรรมก็คือ เป็นใบกิจกรรมที่ ให้นักเรียนเลือกบล็อกคำสั่งจากเกมในเขาวงกตเพื่อทำให้เราเดินทางไปถึงจุดหมาย ครูจะมีสถานการณ์จำลองให้เหมือนในเกมเลย และอีกฝั่งให้น้องเขียนคำสั่งโดยเขียนคำสั่งเนี่ยไอตัวเห็นไหมลูกตัวละครเนี่ยให้ไปถึงจุดหมายที่คุณครูวางไว้ให้ได้ แค่นั้น เรียบร้อยหมดแล้วนะ ฟุกเอาไปแจก แล้ววันนี้เล่นอะไร เสร็จแล้วก็ยังนั่งไม่ได้ไง เขายังทำงานกันอยู่เลย นักเรียนได้ใบงานแล้วใช่ไหมคะเขียนชื่อก่อน ได้ใบงานแล้วเขียนชื่อก่อน น้องได้ใบงานแล้วน้อง เขียนชื่อก่อนลูก เสร็จหมดแล้วนะ คนที่ได้ด่าน1ด่าน2เขียนชื่อ ให้นักเรียนดู ใบกิจกรรมที่1ใช้คำสั่ง move forward turn left turn right ก็คือเราจะใช้แค่3คำสั่ง พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูซิเขาบอกว่าคำชี้แจง น้องดูตรงคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกบล็อกคำสั่งในเกมเขาวงกตเพื่อทำให้เดินทางไปถึงจุดหมายและผ่านด่านที่2ได้ เห็นไหมคะ คำสั่งทางด้านซ้ายมือจะมีคำสั่งอะไรบ้างที่ครูกำหนดมาให้ มีอะไรบ้างลูกหนึ่ง มีคำสั่งอะไรบ้างคะ มี move forward มีอะไรอีก Turn left แล้วก็อะไรลูก Turn right ให้น้องเลือกเอาไปใส่ทางด้านขวาได้เลย เพื่อให้ตัวละครมันไปจนถึงจุด เห็นไหมจุดสีแดงที่คุณครูปักหมุดไว้อันนี้จะเหมือนในด่านที่เท่าไหร่ ด่านที่2อันนี้เป็นการทบทวนความเข้าใจ ว่าน้องเข้าใจไหมสำหรับกับคำสั่งนี้ ใครที่เข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยลูก ลงมือทำได้เลย คือนำคำสั่งซ้ายมือไปเขียน เห็นไหม ฝั่งนี้เนี่ยเราต้องเดินตรงก่อนไหม หรือว่าเราเลี้ยวซ้ายเลย ถ้าใครคิดว่าเลี้ยวซ้ายเลยน้องก็เขียน turn left แล้วก็อะไร ตรงไปอะไรนะ Move forward move forward แล้วก็ turn left ก็แล้วแต่ ลองดู ลองฝึกคิดสิ ทำได้เลยลูก อันนี้จอดับ จอดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักเรียน แต่ว่าจอเราไม่ต้องใช้แล้วตอนนี้ ให้นักเรียนเลือกคำสั่งไปใส่ได้เลย ดูซิใครจะทำถูก เดี๋ยวจะหาผู้โชคดีออกไปเฉลย ข้างนอก1คนดีกว่า เอาอาสาสมัคร1คน ใครก็ได้ถูกผิดไม่เป็นไร ใครก็ได้ถูกผิดไม่เป็นไร มีเพื่อนเสนอว่าฟุก คือเพื่อนเสนอให้ฟุก อันนี้ตามความสมัครใจ ค่ะ อันไหน อ๋อไม่ต้องไม่ต้องลูกอันเนี้ย อันนี้เขาเป็นภาพประกอบเฉยๆ ให้ดูเฉพาะข้างบนนักเรียนข้างล่างมันเป็นภาพประกอบเฉยๆ ที่เป็นเขาวงกตข้างล่างอ่ะ อันนี้คือเอาไว้ให้น้องอนุบาลป่ะ ที่แบบฝึกสมาธิไง จะเป็นแบบเขาวงกตแล้วก็แบบใช้ปากกาลากไปอย่างเงี้ย อ้าวใครเสร็จแล้วยกมือ เดี๋ยวรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จก่อน เดี๋ยวคุณครูขออาสาสมัคร2คน ผู้หญิง1คน ผู้ชาย1คน หนูเป็นผู้หญิงนะใครจะผู้ชายใคร ใครจะเป็นผู้ชาย แล้วแต่แล้วแต่ ได้ได้พัดก็ได้ ผู้ชายใครแบบไม่ของใครของมันไง แล้วแต่ใครก็ได้ ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูก อย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ของตัวเอง ให้เรียบร้อย เสร็จยัง น้องก็ดูว่าดูจากโจทย์ที่ครูให้ว่ามันหันหน้าไปทางไหนใช่ไหม หันหน้าไปทางทางไปทางถนนใช่ไหมลูก ตรงไป move forward ปุ๊บ แล้วก็ turn left ปุ๊บ แล้วก็ทำไม มันเลี้ยว น้องต้องดูด้วยว่าถ้าเลี้ยวแล้วอ่ะ ก็คือเลี้ยวเฉยๆ เข้าใจไหมลูก แต่ถ้าเราไม่สั่งให้มันเดินมันก็จะไม่เดินนะ ใช่ เราก็ต้องสั่งว่า สมมุติว่าเราอยากให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไป เราก็ต้องสั่งว่า turn left แล้วก็ทำไม ใช่ ต้อง move forward อีก
เราจะไม่เจอ เดิน
เสร็จหมดยัง เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนก่อน ใครที่เสร็จแล้วยกมือขึ้น ใครที่เสร็จแล้วมือลง เฉลยได้ยัง เฉลยได้แล้ว เอาใครดี ใครจะเป็นตัวแทน ยกมือสูง ตัวแทนมาพัดมา คนเดียวทีละคนก่อน หรือจะสองคน จะเฉลยไม่ตรงกันแล้วเพื่อนจะงงไหม ถ้าผิดสองคนอ่ะ ไม่เป็นไรมาดู เดี๋ยวทุกคนดูตามของตัวเองนะ พัดอ่านลายมือตัวเองออกไหม บอกเพื่อนซิว่าคำสั่งอะไรก่อนอันแรก เร็ว อย่าเขินดิ อันนี้อะไรลูก นี่อะไรอ่ะ อะไรนะเดินหน้าเดินหน้าภาษาอังกฤษว่าอะไร move อะไร move forward
Forward.
move forward ด้วยนักเรียน พอ move forward ทำไมครูอ่านให้เดี๋ยวเพื่อนงง ของพัดก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมของพัดจะเป็น move forward ก็คือเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำไม เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ move forward ก็คือเลี้ยวซ้ายแล้วใช่ไหมเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินไป เดินไปข้างหน้าปุ๊บแล้วก็ทำไม turn left เลี้ยวขวาใช่ไหมลูกแล้วก็เดินไปโอเคปรบมือให้พัดหน่อยพัดถูกต้อง ผู้ชายอีกคนนึงใครอยากออกมาเร็ว ใครอยากออกมาได้เลยเร็ว ฟุกเหรอมาฟุกมา สวยมากฟุก อะไรลูก อันไหน จะอ่านเองหรือให้คุณครูอ่านคะ ระดับนี้แล้วอ่านเองสิจ๊ะ
ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็น move forward
อันนี้ทำไม
อย่างแรกก็จะเป็น move forward ก็คือคำสั่งเดินหน้าไปแล้วเรา
เดินหน้าฟุกบอกว่าคำสั่ง move forward น้องดูตัวละครสิ move forward คือเดินหน้าไปถูกไหม ถูกเดินหน้าแล้วทำไงอีกจ๊ะฟุก
แล้วก็ใช้ turn left นะคะ
Turn left turn left คือเลี้ยวอะไร ซ้ายสิเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายครูบอกว่าถ้ามันเราให้มันเลี้ยวซ้ายมันก็แค่เลี้ยวถูกไหมคะ
ซ้าย
ถ้าเราจะให้เดินเราก็ต้องบอกอะไรอีก
Move forward.
Move forward พอ move forward ปุ๊บพอไปถึงตรงมุมแล้วเลี้ยวอะไรอีก turn อะไรจ๊ะ
Turn right ค่ะ
โอ้โห turn right acting ดีมาก turn right turn right ยังไม่ถึงจุดหมายค่ะเพราะว่าเลี้ยวขวาอย่างเดียวต้องทำอะไรอีกหนึ่งคำสั่ง
Move forward.
เก่งมากปรบมือให้ฟุกหน่อย อันนี้เฉลยหมดแล้วนะ น้องชอบไหมลูกชอบไหม แต่ครูอยากรู้ว่า คุณครูมีแบบสอบถามความพึงพอใจให้นักเรียนทุกคนถามว่า นักเรียน ชอบวิธีการสอนของคุณครูไหมชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ รักก็บอกรัก ไม่รักก็บอกไม่รัก เขาจะมีระดับให้ เดี๋ยวน้องฟังครูนะอธิบายก่อนว่า จะมีข้อคำถามทั้งหมด 10 ข้อเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้เกม coding ออนไลน์ ก็คือระดับ 5 คือแบบพอใจมากชอบมาก ฉันรักมาก แต่ว่าระดับ 4 ก็คือ ก็พอใจแหละ แต่ยังไม่พอใจมากที่สุดอย่างเงี้ย3ก็คือระดับปานกลาง ส่วน 2 ก็คือพอใจน้อย ส่วน 1 ก็คือฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบเลยวิธีการที่เอาเกมมาให้ฉันเล่นอะไรแบบเนี้ย เข้าใจยังเดี๋ยวให้น้องๆทำแบบสอบถามนะ ครูแจกแบบ แบบประเมินแบบสอบถามความพึงพอใจน้องไม่ต้องเขียนชื่อตัวเองลงไปนะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเอามาส่งพร้อมกับ ใบแบบฝึกเลย ใบกิจกรรมที่1เลย ใครได้แล้วทำได้เลยลูก ใครได้แล้วทำได้เลย ติ๊กในช่องเลยค่ะ น้องติ๊กในช่องได้เลย อย่างเช่นข้อที่1เห็นไหมคะ ข้อที่1 ข้อที่1มีข้อคำถามว่าเนื้อหามีความสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่เราเรียนไหม หมายถึงเรื่องเนี่ย ถ้าน้องคิดว่า ไม่ใช่เลย ก็ติ๊กในช่อง1เข้าใจไหมคะ ถ้าน้องคิดว่า ก็ใช่นะ อย่างเงี้ย ก็ติ๊กช่อง2ต่อไปน้องคิดว่า ก็กลางๆอ่ะ อย่างเงี้ย ก็ติ๊กช่อง3แต่ว่าช่อง4ก็คืออย่างที่ครูบอกว่า ก็คือดี ก็คือชอบ แต่5คือชอบมาก ใครพึงพอใจช่องไหนเรื่องไหนใส่ไปได้เลยลูก จริงๆเกม coding ออนไลน์มันมีประโยชน์มากกว่าเกมปกติทั่วไป ก็คือมันจะช่วย ระบบการคิด แล้วมันเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นพื้นฐานการใช้ภาษาที่เราจะเอาไว้ใช้เขียนโปรแกรมตอนที่เราโตขึ้นไป เราสามารถ วางแผนการคิดได้ ก็คือทุกอย่างเป็น coding หมดในชีวิตประจำวันเรา อย่างเช่นเราอยากอะไรนะ ให้เขียนขั้นตอนการอะไรต้มมาม่าจำได้ไหม ตอนป.4 ใช่ไหมลูก ขั้นตอนการต้มมาม่าก็จะเขียนว่าเราสามารถนำมาเขียนเป็นแผนผัง flowchart ได้ใช่ไหมต้มมาม่าเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยไม่ใช่สิเราต้องเปิดแก๊สก่อน บางคนก็ต้องทำไม บางคนก็ตั้งน้ำก่อนเลย บางคนก็ทำไม หั่นผักก่อนหั่นหมูก่อนอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมีกระบวนการของมัน เราสามารถนำมาเขียนเป็นอะไร เราสามารถนำมาเขียนเป็นแผนผังเป็นขั้นตอนลำดับความคิดได้ทำให้เราทำงานอย่างมีขั้นมีตอน เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว ได้ สำหรับเกม coding ของเราในวันนี้สำหรับเกม coding ของเราในวันนี้ สนุกไหมอยากเรียนอีกไหม เดี๋ยวคาบหน้าก็จะสอน คำสั่งเพิ่มจากวันนี้วันนี้ตอบให้ชื่นใจหน่อยว่ามี3คำสั่งคือคำสั่งที่1คือ2คือ turn left 3คือ turn right โอเค เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้พี่ฟุกเก็บ เดี๋ยวน้องนั่งก่อนนะให้พี่ฟุกเก็บ